กลัวกระบวนอยู่นี่กัน
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องสัตว์โลกน่ารักบ้านปาลีค่ะ ไปอย่าทะเลาะกันลูก <laughs> อย่าทะเลาะกันออกสื่อนะลูกนะ <laughs> กินข้าวหม้อเดียวกันแท้ๆไอ้มารวย ฮะมารวย เก่งมาจากไหนวะ เอา สวัสดีวันกอดแมวสากลนะคะ วันนี้วันที่ 4 มิถุนายนนะคะ เป็นวันกอดแมวสากลนะคะ จัดตั้งขึ้นเพื่อให้ เจ้าของแมวและคนรักแมวนะคะ ได้ ให้ความรักกับ แมว แมวที่เลี้ยงแล้วก็แมวจรนะคะ กับศูนย์พักพิงสัตว์อะไรแบบนี้เนาะก็จัดตั้งขึ้น เราก็มีแมวในการดูแลอยู่ ตอนนี้เหลืออยู่3ตัวนะคะ เป็นแมวจรทั้งนั้นเลยค่ะไอตัวเล็กนี่กำลังหาบ้านให้อยู่ค่ะ หาบ้านให้อยู่ไม่มีใครเอาเนี่ยมันกินเก่งพุงปิ้นเนี่ยพุงเก่ง
เอาเวลาประมาณนี้
ไหนวันกอดแมวโลกให้ยายกอดหน่อยดิวันกอดแมวสากลเนี่ยให้ยายกอดก่อนดิ วันกอดแมวค่ะเรามากอดแมวกันค่ะเรามากอดแมวกัน <laughs>
มารวยของหน้าบ้านไหนอยู่
หาแมวหาบ้านหาบ้านอุดมนะกวาง วันกอดแมวลูกให้ยายหอมมั่งตา มันเขี้ยว มันเขี้ยววันกอดแมว สากลค่ะ น้องแมวตัวนี้ก็กินอาหารเม็ดได้แล้วนะคะ อันนี้ตั้งชื่อให้นะคะ อันนี้ เอาตัวนู้นก่อนอันนี้ทองทองเมื่อก่อนมีไอตัวหนึ่งนะคะแม่ของไอมารวยอ่ะชื่อว่าเงินเงินนะคะ มีเงินเงินนะคะตอนนี้ไม่อยู่แล้วนะคะไม่รู้ไปไหนนะคะ ไม่อยู่ไม่เห็นหลายวันแล้วนะคะอันนี้ ทองทอง รวยรวย เฮงเฮงถ้ามีมาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นปังปังนะคะ <laughs> แต่อย่ามาเลยนะคะตอนนี้3ตัวก็เลี้ยงไม่ไหวแล้วค่ะ2ตัวนี้หาบ้านให้อยู่นะคะอันนี้แมวเด็กนะคะอันนี้6เดือนอันนี้2เดือนกว่าค่ะ หาบ้านให้อยู่นะคะอันนี้ก็เป็นของเล่นของเขานะคะ เดี๋ยวมาเล่นให้โชว์ให้ยายดูหน่อย จริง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 อ่ะจริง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 อ่ะจริงจริงจริง วันกอดแมวนะคะวันกอดแมวค่ะ เอามารวยกิน กินเร็ว เนี่ยค่ะ วันกอดแมวสากลนะคะแล้วก็ มาถ่ายให้ดูค่ะ ดูสองแม่ลูกนี่กอดกันค่ะ อาตาเอ ขอถ่ายคลิปหน่อยสิ จุ๊บกันทำไม ให้ยายกอดด้วยยายกอดด้วยไปแล้ว กอดค่ะกอดไอ้ตัวนี้ด้วยค่ะไอ้ตัวนี้ก็ถูกกอดเนี่ยให้ยายให้ความรักเนี่ย อย่าร้องเลยลูกอย่าร้องเลย ยายเกาพุงให้ ไม่รักเลยไม่รักกับยายเหรอ อันนี้คือ มารวยค่ะมารวย6 เดือนแล้วใครสนใจเอาไปเลี้ยงก็ได้นะคะ น้องรู้เรื่องแล้วค่ะเก่งแล้วค่ะ อ่ะกอดแล้วจะไปเที่ยวแล้วค่ะ วันนี้วันแมวสากลขอกอดหน่อย ขอกอดหน่อย ขอกอดหน่อยค่ะแม่ตดเจ๊ กอดแล้วนะไอ้ตัวนี้ก็กอดแล้วนะ กอดแล้วนะไอ้ตัวนี้ก็กอดแล้วนะ ตัวนี้เมื่อก่อนเขาเป็นขี้เรื้อนที่คอนะคะ ตอนนี้หายแล้วนะคะ สะอาดแล้วนะคะ เช็ดตัวให้แทบทุกวันค่ะ นี่ค่ะกอดแล้วค่ะกอดแล้วค่ะขอให้แม่กอดหน่อยกอด ให้ความรักเขามั่งนะคะ เก่งนะลูกเก่งนะคอหายแล้วเพิ่งหยอดเห็บให้ ค่ะดูน้องแมวแสนซนกัน ส่วนไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ มาขอยายกอดอีกสักทีสิแต่งตัวสวยจังเลยจะไปไหน แต่งตัวสวยกันเจ๊เจ๊เจ๊ เจ๊ วันแมว วันแมวก็กอดแมว เกาพุงจุ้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 งคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะเอ้ากระโดด สวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บ เอาอย่าทำน้องค่ะรวย น้องเริ่มแต่งตัวเก่งแล้วค่ะ เพิ่งหยอดเห็บให้นะคะนี่ แต่เขาชอบแต่งตัวค่ะ ทำอะไร ทำอะไรเขาอยากดูหน่อยจิทำอะไรอ้ายจิมิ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  อ้ายจิมิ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  <laughs> อ่ะ ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีวันแมว สากลค่ะ <laughs> เอาวันแมวสากลค่ะวันกอดแมวสากลค่ะให้ความรักกับน้องแมวค่ะสวัสดีค่ะให้ความรักแล้วค่ะวันนี้ เจอน้องชอบแม่ยายเกาพุง น้องชอบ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  น้องชอบแม่ยายเกาพุง น้องชอบแม่ยายเกาพุง เก่งนะเนี่ย หาบ้านให้ไม่มีใครเอาเลยค่ะ น้องน่ารักมากเลย หาบ้านให้ไม่มีใครเอา น้องชอบให้จกพุง แล้วก็นอนดิกหาง ลาไปก่อนค่ะทุกคน ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะคะ ดิฉันก็สร้างช่องนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ หารายได้ให้น้องแมว ได้ซื้ออาหารให้กินมั่งค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เฮงๆ สวัสดีครับก่อน จิ้งจิ้งจิ้ง บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย ก็อยู่กันแบบนี้ค่ะวันๆ บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย อ่ะ บ๊ายบายหน่อย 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 บ๊ายบายดี เอ๊ะ